สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหลังจากที่เราตั้งเสาขึ้นโครงบ้านเสร็จนะคะ เราก็จะพามาดูวิธีการทำคานคอดินกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะหาระดับสำหรับการเทคานคอดินนะคะ หลังคานของเรานะคะก็จะสูงจากพื้น 40 เซนติเมตรค่ะ เราใช้วิธีการถ่ายระดับน้ำเอาไว้แล้วค่ะ เราจะถ่ายระดับน้ำไว้กลางเสานะคะ คือ1เมตร50เซนติเมตรค่ะ ตรงเส้นนี้นะคะคือเส้นที่เราถ่ายระดับน้ำไว้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะดึงตลับเมตรนะคะลงมาที่1เมตร10เซนติเมตรค่ะ ส่วนอีก40เซนติเมตรที่เหลือนะคะ คือความสูงของหลังคานของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ระดับน้ำนะคะ วัดให้เสมอกันค่ะ แล้วก็จะใช้ ปากกาเมจิกนี่แหละค่ะ ขีดเส้นโดยรอบของเสาค่ะ เสาของเรานะคะก็จะเป็นเสาหน้า5ความยาว4เมตรค่ะ ฝังลึกลงไปในดินนะคะ โดยเฉลี่ยคือ50เซนติเมตรค่ะ ใช้ประดอดน้ำนะคะ วางทาบแล้วก็ใช้ปากกาเมจิกขีดให้รอบเสาค่ะ วิธีแบบนี้นะคะก็จะช่วยให้หลังคานคอดินของเราเสมอกันทุกต้นค่ะ ส่วนด้านล่างของดินนะคะ เราก็จะ ทำการปรับระดับโดยจะใช้จอบนะคะเขี่ยดินให้พื้นดินของเราเสมอกันทุกต้นค่ะ เมื่อเราขีดเส้นระดับหลังคานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหาระดับท้องคานค่ะ โดยเราจะใช้ เชือกเอ็นนะคะ ขึงไปตามแนวที่เราขีดเส้นเอาไว้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตลับเมตรแทงลงมาที่ท้องคานค่ะ ให้ได้ ความลึก 40 เซนติเมตรค่ะ ใช้เชือกเอ็นนะคะ ขึงให้รอบของตัวบ้านแบบนี้ค่ะ ดินที่เราถมไว้นะคะ ด้านล่างก็ยังไม่ได้ปรับระดับค่ะ เราก็จะต้องใช้วิธีนี้ละค่ะ ในการหาระดับท้องคานด้านล่างนะคะ ถ้าต่ำเกินไปนะคะ เราก็จะขูดดินออกค่ะ ดินที่ใช้ถมนะคะ ก็จะเป็นดินภูเขาค่ะ ระยะเวลาที่ถมเอาไว้นะคะ ก็ เกือบปีแล้วค่ะ ใช้ตลับเมตรนะคะ วัดลงมา 40 เซนค่ะ ส่วนตรงไหนนะคะที่ไม่ถึง 40 เซนค่ะ เราก็จะขูด และปรับดินออกแบบนี้นะคะ ในส่วนของบริเวณคานตรงไหนนะคะ ที่พื้นดินอยู่ลึกหรือต่ำเกินไปค่ะ เราก็จะใช้ ดินนะคะเข้าไปช่วยค่ะ เพื่อที่จะให้ท้องคานกับ หลังคานนะคะเสมอกันค่ะ เวลาที่เราวางแบบนะคะก็จะง่ายขึ้นค่ะ ด้านล่างของเรานะคะไม่ได้เทลีนค่ะ เราก็จะใช้ทรายหยาบนะคะ โรยด้านล่างนะคะ มาดูขั้นตอนการเจาะเสาสำหรับเสียบเหล็กคานคอดินกันค่ะ เราจะเจาะเสาด้านบน1รูแล้วก็ด้านล่างเพียง1รูนะคะ เนื่องจากเสาของเรานะคะเป็นเสาหน้า5ที่มีขนาดเล็กค่ะแล้วก็ตัวเหล็กคานของเรานะคะเป็นเหล็กคาน ที่ใช้เหล็กข้ออ้อยขนาด4หุ่นนะคะเราก็เลยเจาะ เพียงด้านละ1รูค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เสาหักนะคะจากนั้นเราก็จะเสียบเหล็กเข้าไปค่ะ มาถึงขั้นตอนการ ประกอบแบบแล้วนะคะแบบที่เราใช้นะคะก็จะเป็นแบบที่เราเช่ามาค่ะ ก็จะมีค่าขนส่งแล้วก็ค่าเช่านะคะ ค่าเช่าแบบตรงนี้นะคะความยาวของคานทั้งหมดนะคะประมาณ68เมตรค่ะเราใช้ค่าเช่าแบบทั้งหมดต่อวันนะคะคือวันละ600บาทค่ะส่วน ค่าขนส่งไปกลับนะคะสำหรับหน้างานตรงนี้นะคะคือ 1,800 บาทค่ะ สำหรับการเช่าแบบแบบนี้นะคะก็จะมีค่ามัดจำแบบค่ะแม่น้องซันก็จ่ายค่ามัดจำแบบไปนะคะ คือ 5,500 บาทค่ะ แบบที่เราเช่ามานะคะก็จะมีข้อดีตรงที่เขาจะคำนวณ ปริมาณแบบที่จะใช้ในห้องแต่ละห้องนะคะห้องของเรานะคะก็จะเป็นห้อง3เมตรคูณ3เมตรค่ะ ทุกอย่างนะคะก็จะลงตัวค่ะเราก็จะใช้เหล็กนะคะตอกรัดไว้แบบนี้ค่ะ ดินด้านล่างนะคะก็จะเป็นดินที่แข็งมากค่ะใช้ไม้ตอกนะคะตอกไม่ลงค่ะเราก็จะใช้เหล็กเส้นขนาด4หุ่นนะคะตอกขัดแบบเหล็กไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ลวดนะคะมัดแบบกับเหล็กให้ยึดติดกันค่ะ แบบเหล็กที่เช่ามานะคะก็จะมีหลากหลายขนาดนะคะก็จะทำให้แบบทุกห้องนะคะลงตัวกันพอดีค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะความกว้างของ ตัว หลังคานะคะก็จะกว้างอยู่ช่องละ20เซนติเมตรค่ะ คานคอดินตรงนี้นะคะก็จะกว้างกว่าตัวเสาบ้านค่ะ ด้านนอกนะคะเราก็จะวางแบบให้เสมอกับขอบเสาค่ะส่วนด้านในนะคะ ความกว้างของ ตัวคานนะคะก็จะยื่นออกมาข้างในค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เศษเหล็กเชื่อมแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ แบบเหล็กของเรานะคะขยับเขยื้อนได้ค่ะ ก็จะเห็นช่างนะคะใช้เศษเหล็กแล้วก็เหล็กที่มีความยาวเต็มนะคะ เชื่อมล็อกไว้แบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะใช้ลวดผูกไว้ค่ะ ตัวปลอกของเหล็กคานนะคะ ก็จะใช้ปลอกขนาด 10 คูณ 30 เซนติเมตรค่ะ มัดเหล็กให้แน่นหนานะคะ จนมั่นใจค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเทปูนค่ะ ปูนที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นปูนผสมเสร็จสเต็ง250นะคะ แล้วก็จะต่อรางเข้าไปด้านในค่ะ ในส่วนที่ รางปูนไม่ถึงนะคะ เราก็จะเทใส่กระบะปูนนะคะ แล้วก็จะใช้ ถังปูนนี่แหละค่ะ ตักปูนมาเทให้เต็มคานของเราค่ะ เนื้อปูนแต่ละร้านแต่ละแพลนปูนนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันค่ะ เนื้อปูนตรงนี้นะคะ ก็จะ ดูลักษณะแล้วค่ะ มีปูนเยอะนะคะ ก็จะมีหินที่น้อยค่ะ ก็เป็น ปูนที่ผสมสเต็งดีนะคะการเทคานก็เทง่ายค่ะ เนื้อปูนนะคะก็สวยค่ะ ก่อนที่จะเทคานนะคะ เราก็ได้ทำการตักน้ำมาลด ด้านในของแบบคานเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตักปูนเทลงไปได้เลยนะคะ ตรงไหนนะคะที่ปูนไม่ไหลนะคะ เราก็จะใช้พลั่วนะคะ ดันปูนช่วยแบบนี้ค่ะ ปูนที่เราสั่งมานะคะ ก็สั่งมาทั้งหมด 6 คิวค่ะ ในส่วนของราคาปูนนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้างานของแต่ละพื้นที่นะคะ ราคาปูนโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่คิวละ 2,000 บาทค่ะ สังเกตเนื้อปูนนะคะ ก็จะมีหินค่อนข้างน้อยค่ะ ก็จะเห็นเนื้อปูนเยอะมากเลยนะคะ ตรงไหนที่รางเหล็กนะคะ สามารถวางได้นะคะ เราก็จะวางแล้วก็ปล่อยปูนลงไปในแบบเหล็กค่ะ ส่วนตรงไหนนะคะที่คานไม่ถึงหรือว่าเทยากนะคะ เราก็จะเทใส่กระบะก่อนค่ะจากนั้นนะคะก็จะไล่ตัก ให้เต็มทุกคานนะคะ เมื่อเต็มทุกคานแล้วนะคะ วันต่อมาเราก็สามารถแกะแบบเหล็กแล้วก็นำแบบส่งคืนได้เลยค่ะ การทำบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ได้วางท่อสำหรับการพ่นน้ำยาฉีดปลวกนะคะ หลังจากที่แกะแบบเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถนำดินเข้าได้เลยค่ะ ดินที่เรานำเข้านะคะ เราก็จะ เท ให้เต็มตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ อัดดินให้แน่นนะคะ ก่อนที่จะมีการเทพื้นค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำคานคอดินนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ